อุ้มฆ่าฝังดินสาว สามผู้ต้องสงสัยถูกจับแล้ว รายละเอียดเบื้องต้นของเหตุการณ์ ทางกองบังคับการปราบปราม บกป รวมกับตำรวจภูธรจับกุมสามผู้ต้องสงสัย ในคดีอุ้มฆ่าฝังดินสาวใหญ่ณพื้นที่ต่างๆในประเทศไทย รวบรวมจากข้อมูลต่างๆและการสืบสวนพบว่ามีการแบ่งหน้าที่ชัดเจนภายในกลุ่มโดยมีกลุ่มที่ทำหน้าที่อุ้มฆ่ากลุ่มที่นำรถไปขายและกลุ่มที่ฝังศพอำพราง รายละเอียดเพิ่มเติมมีการค้นหาและตรวจสอบบ้านพักที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ พร้อมกับการติดตามยึดรถยนต์ของผู้เสียชีวิตกลับคืน ทำให้ทีมสืบสวนได้หลักฐานนอที่ชัดเจนในการยึดตัวผู้ต้องสงสัยณจุดจับ และยังพบประวัตินายธนวิชญ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับการอุ้มฆ่าฝังในคดีอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การสอบปากคำจะเป็นขั้นตอนถัดไปที่พนักงานสอบสวน จะดำเนินการต่อเพื่อหาคำตอบและเปิดเผยมูลของเหตุการณ์อย่างเต็มรูปแบบ